อยู่ๆมิล่าก็ได้เลื่อนขั้น ยังไม่ได้กดอัดเลย โอเค มิล่าเลื่อนขั้นเป็นตำแหน่ง <laughs> อะไรวะ มิล่าเลื่อนขั้นเป็นผู้รังสรรค์ผลงานบนผ้าใบ ไม่ใช่ ผู้รังสรรค์ภาพบนผ้าใบ ช่วงนี้ก็จะอ่องๆหน่อยนะคะทุกคน ขออนุญาตเปิดคลิปนะคะ
ช่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
minggame_zone
ยินดีต้อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูก ช่วงนี้ก็จะลิ้นพันนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่า ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วเนาะ มิ้งไม่ได้อัดคลิปเลย เพราะว่า เอ้า ทำไมอะ มาใน เออ ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ มิ้งทำงานเนาะ ทำงานแล้วก็ อ่า ไม่ใช่งานประจำนะคะทุกคน อ่ะ จริงๆก็เป็นงานประจำ อะไรวะเนี่ย ก็เป็นงานเหมือนแบบงานจ็อบเนาะ เดี๋ยว กำลังคิดอยู่ว่าจะทำดีไหม เพราะว่ามันติดเรื่องแบบอะไรหลายๆอย่าง อะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะบอกได้ไหม หรือว่าอะไรยังไงจะถ่ายได้หรือเปล่า ถ่ายได้ถ่ายได้มากได้น้อยแค่ไหน หรืออะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้งดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ก็มีฟุตเทจ มีแบบที่อัดไว้อยู่นะคะ แต่ แต่ว่ามันลงได้หรือเปล่านี่สิ ประเด็นเลยน่ะ
Kemple Varu Abalo Ki Plushies of Kiniku Lanaga Sanzi Yord Shelbo Abalo Ki Pronima Ro Bamboo Lumbik Anduma Ziragua.
อันนี้คือเราจะให้มิล่า อุ้ยแบตจะหมดแล้วแม่ อุ้ย หมดแล้ว หมดไปแล้ว
What barn Sneba?
เอิม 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 เก็บในช่องเก็บของก่อน แล้วก็เดี๋ยวใช้อันนี้อีก แล้วก็วาดอะไรดี วาดอะไรดี วาดนี้แล้วกัน แล้วก็ขาย อ้าว น้อง ตุย
Ha. Hugaboo.
มิล่าไปทำงานอีกสามชั่วโมง โอเค
Uh-huh. What barn? Ah.
น้องจะทันหรือเปล่านะ หุย น้องวาดอะไรอ่ะ ขายอันนี้ด้วย แล้วก็มีใครมาบ้างไหม อามิล่าไปเล่นคอบิลอ๋ออันนี้ก็พังเหรอนี่ คุยกับใครสักคน อ่า มิล่าไปทำงานจ้า เย้ มิล่ากลับมาแล้ว น้องนอนให้น้องนอนก่อนนะคะทุกคน อ่า พลังงานไปเลยจ้า เอาสักเท่าไหร่ดีอะ ห้าสิบไหม อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดีอะทุกคน อันนี้ห้าสิบไปแล้วว่าถอนได้ไหม ถอนไม่ได้ด้วย ไม่เอา มาแค่นี้แหละ ตื่นมาแล้วหิวข้าวเลยค่ะ มิล่า แต่มิล่าต้องมาชิชิก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็อาบน้ำไปเลยแล้วกันเนาะ มันจะได้รอบเดียวไป แล้วก็ ทำอาหารนะคะ รื้อชิ้นส่วน เก็บน้องเข้าไปในช่อง แล้วก็ชงเป็นหม้อดีไหมเนี่ย ชงเป็นหม้อเป็นน้ำแอปเปิลผสมโซดาแถมเผ็ดร้อน โอ้โห ชาเขียวเพื่อสุขภาพดีกว่า ไปกิน แล้วก็เดี๋ยวให้น้องออกกำลังกายนิดนึง ไปมิล่าต้องไปทำงานค่ะ ใครโทรมา อ่า เก็บในช่องนะคะ
Shwabing Soda.
แล้วก็ อืม อืม เอิม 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 อยากให้มิล่า อยากให้มิล่าล่องเรือไปรอบๆดีกว่า เอา ตกใจนึกว่าไปทำงาน อุ้ย ตกใจ ใจเย็นนะ ใจเย็น แล้วก็ให้มิล่ามาอาบน้ำ แล้วก็รื้อหาชิ้นส่วนนะคะ เปิดเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เหนียวเนอะ ก็ไม่ชอบอ่ะเนอะ กินกินกินมิล่ากิน ให้มิล่าอัพคลิปนิดนึงนะคะ อืม แล้วก็โพสนิดนึง แล้วก็ให้มิล่าทำอันนี้ ย่อย อ่ะ อ่ะ ได้ห้าอันนะคะ แล้วก็รีไซเคิล ขยะ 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 ขยะที่เราสะสมมาอยู่ไหนเนาะ ฮึบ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  อ่า เมื่อกี้เหมือนทุกคนเห็นอะไรเหมือนมิงไหมคะ น้องได้ เจ้านี่มาแล้ว ฉันเก็บของจิตรกร จิตรกรรมผืนผ้าใบนะคะ ปลดล็อกแล้ว ที่ระดับห้าของอาชีพจิตรกรนะคะ โอเค คึบ เอาไว้นี่แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวให้มิล่าไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มาวาดรูปนิดนึง วาดเจ้าฉิงโจ อันนี้คือแบบมันลดลงมาแล้วนะคะทุกคน
Yibs. Ha. Ha. Shwaby.
เออ มิ้งลืมเปลี่ยนอันนี้ขอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน งั้นเอาเป็นอะไรดีอ่ะ งานหยาบเหรอ นักดนตรี นักประพันธ์ ยอดจิตรกรดีกว่าอ่ะ แล้วก็เริ่มวาดตอนมีแรงบันดาลใจนะคะ มิลาเศร้ามากตอนนี้ อุ๊ย แล้วก็เก็บนะคะ เดี๋ยวให้มิล่าคุยกับใคร อ้าว น้องไปทำงานจ้ะแม่ ไม่ทำอะไรเลย โอเค มิงสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือ มีชายสองคนเนี่ยเข้ามาตรงกลางห้องที่มิล่ากำลังทำงานอยู่นะคะ เพื่อเสนอให้มิล่าเนี่ยวาดภาพเหมือนของชายแก่คนหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกมิล่าว่าเธอช่วยหาที่ที่สามารถวาดรูปเสมือนโดยไม่รบกวนคนอื่นได้ไหม เขาจะจ่ายเงินมิล่าอย่างงามเลย มิล่าจะวาดภาพนี้หรือเชิญพวกเขากลับไป อ่า มิ้งอยากให้มิล่าวาดค่ะ เพราะว่ามิล่าจะได้เงินและอีกอย่างก็คือ มันไม่เสีย อ้าว ทำไมอ่ะ ได้เวลาสะบัดแปลงการสร้างงานศิลปะ สุภาพบุรุษทั้งสองที่เกิดจากรอยแยกของเวลาดู เหมือนว่าความคิดตอนนั้นแต่มาตอนนี้มิล่ารู้สึกหวาดระแวงที่ผู้คนจำเธอบนท้องถนนได้บ่อยขึ้น มีอะไรอีกมากที่เปลี่ยนแปลงจากการกระทำของเธอ ทุกคนว่าบ้านเราคืออะไรคะ
Royal
คืออะไรเนี่ยมิล่า
Ah.
อ่า มิ้งอยากลองทำอาหารมื้อใหญ่นะคะ ผ่านอันนี้ เอาเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคน กังวลจากการพลัดพรากนะคะ
Supreme?
แล้วก็ให้มิล่าสร้างผลงานเพลงนิดนึงนะคะ ช่วงนี้มิล่าไม่ได้สร้างผลงานเพลงเลย โอเค อ่า ขึ้นสีอะไรดี อันนี้ไหมทุกคน ทำไมไม่ได้อะมิล่า ได้ไหมเนี่ย
Shwabi. Me.
เราจะทำให้สัญญาหลุดนะคะ เพราะตอนนี้เราจะไม่ทำอะไรเลย
Oh.
วันนี้เรามีไปทำงานนะคะ ปฏิเสธเงิน
Bobby. Uh-huh. Bobby. Tum Wang.
โอเค
Ah. Bobby. Uh-huh.
เฮ้ย ทำไมมิล่าวาดอันนี้
Hibis.
ภาพใหม่หรือไม่เคยเห็นเลย
What barn? Ha ha.
โห วาดแบบปกตินะคะมิล่า มา มากินข้าว แล้วก็ อืม เข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวให้น้องโทรหาคนดีกว่ามิงว่า เพราะว่า อืม ถ้าคุยผ่านเน็ตมันนานแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อะไรนะคะ โอเค ทุกคนน่าจะหลับแล้ว เรานอนมั่ง
Ah.
แล้วก็ให้มิล่ามา อืม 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 เริ่มถ่ายทอดสดนะคะ แล้วก็ให้มิล่าออกกำลังกาย อ่ะ มิล่าปวดฉี่ด้วย ได้เป็นคนดังสี่ดาวแล้วเรียบร้อย ใจเย็นนะ ไปทำงานมิล่าป่ะ อุ๊ย มีออลงออร่าแล้ว มิล่ามีออร่าแล้ว อ้าว คนดัง คนเด่นคนดังนะคะ ทั้งท่าเดิน รูปลักษณ์ และการพูด มิล่าคือคนเด่น คนเด่นดัง จากที่ จากนี้สามารถ จากนี้สาธารณชนจะเริ่มคิดว่าการได้พบเห็นเขา แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆนั้นเป็นเรื่องใหญ่โต เมื่อเขาอยู่ท่ามกลางแฟนๆผู้น่ารักเขาสามารถปลุกระดมเสียงเชียร์เพื่อทำให้ฝูงชนกลุ่มนี้เสียอาการได้ นอกจากนี้มินล่ายังมีรูปลักษณ์ภายนอกของการเป็นบุคคลสาธารณะด้วย ทำไมนะหรอ เพราะเขาจะได้เป็นดาราที่มีแสงเปล่งออกมาจริงๆไงล่ะ และเขาก็จะได้ท่าเดินในใหม่ที่มีเพียงคนดังเท่านั้นที่ทำได้ ทั้งสองสิ่งสามารถปรับได้ตามต้องการเพียงคลิกที่ตัวมิล่า และน้องก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นนักวาดนักวาดจิตรกรงอนงอนงอน วิธีเช็คนะคะก็คือ ไปดีไหมทุกคน ไปดีกว่า สวัสดีจ้าทุกคน นี่หมอจอร์จของเรา และนี่ก็คือ คุณแฟนของเรา นี่อยู่ๆก็จะผ่ากลางวงไปเลยจ้าแม่ อ่า เปิดสงครามหิมะนะคะกับทุกคน ทุกคนต้องเล่นกับเรานะคะ เดี๋ยวให้มิล่ากลับบ้านแล้วนะคะ น่าจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเหลืองหมดแล้ว อ้าว หนาวตายทุกคน อุ้ย ทำไมอ่ะ ฮือฮือทำไมอ่ะ ขอไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราขอไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาด้วย อ้าว มิล่าปวดฉี่ไปแล้ว เขาร้องไห้กันเสียงดังโวยวายอยู่ข้างนอกค่ะ มิล่าค่ะ ไปแล้ว
Oh, Kelsa?
ขี่จักรยานกลับบ้านได้หรือไม่ ไปบ้านดีกว่า ไปบ้านดีกว่า พาผู้หญิงไปบ้านไปนอนด้วยกัน และทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบนะคะ เอ๊มาแล้ว
Ina Bush. Abanor Yikla.
โอเค ให้มิล่าคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ให้มิล่ามานอน อ้าว ล่วงเหรอ ล่วง โอเคค่ะทุกคน มิงขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มิล่าเลื่อนขั้นมา สองตำแหน่งแล้ว แล้วก็ได้เป็นดารา อ่า ดาราอะไรนะ จำไม่ได้แล้วอะ ดาราอะไรนะ ทุกคนจำได้ไหม จำไม่ได้แล้ว นั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าน่าจะได้เลื่อนขั้นอีกแหละ
Zibora.
โอเคค่ะ
Say hey.
งั้น อี พี นี้ขออนุญาต อ่า ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe แถมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆคลิปด้วยนะ